มานี่บ่ผิดหวังครับทั้งหม่องอยู่หม่องเล่าหม่องกิน
แมน ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัด โพนงามนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่30น่าจะมี หมอลำนะครับประถมบันเทิงศิลป์นะวันนี้นะ นี่ประถมวันที่19กันยาที่ผ่านมาก็จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็18ตุลาครับ ระเบียบนะครับแล้วก็วันที่30ก็จะมีประถมบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนิดนึงก่อนนะว่าการ ติดตั้งเวทีเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่โควิดมา3 ปีแล้วนี่ผม ไม่ได้ชมบรรยากาศของหมอลำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนกำลังติดตั้งเวทีกันพอดีพอดีเลย โอ้เวทีสูงมากเลยแล้วก็ ฮะออกกล้อง <laughs> สุดยอดเลยนี่โอ้โหนี่กำลังติดตั้งเวทีกันอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่ก็ คนติดตั้งเวทีก็มีเซลเรานิดหน่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการติดตั้งเวทีก่อน ของประถมบันเทิงศิลป์นะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็ คนติดตั้งเวทีนี้เยอะนะครับวันนี้ เยอะมากเลย ชมบรรยากาศมีเครนด้วยนะครับมีรถเครนก็มีนี่ก็จะเป็นกับข้าว
นี่คืออะไร
โอ้รถเอ้าสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้ไม่เห็นนานนะ
โรงทาน
โอ้สุดยอดเลยนี่ก็
ถึงแล้วกระเพาะปลากับลูกชิ้น <laughs> แม่นค่ะแม่น้
อันนี้ใช้อบต.ไฟวะนะ โอ ครับเอาถือว่าเคยได้ยินข่าวว่าออกไปพัก
โอ้พักครับบ่สบาย
รักษาตัวพักหนึ่ง บ่สบายบ่ครับ
ครับความดันขึ้น
แต่ว่าไอเห็นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรอยู่ตรงบ้านนะแม่นบ่
แม่นครับแม่นก็มันช่วงนั้นมันเป็นโควิดเลย
เห็นไปออกคลิปรายการอย่าง
มันติดโควิดพอดีมันเป็นโควิด
ใช่ช่วงโควิดเนาะ
ช่วงเขาพักโควิดพอดี
โอ้อันนี้ก็ป๋า อบต.ของเราก็มากลับมาอันนี้กลับมา
กลับมาครับ กลับมาเต็มรูปแบบครับ
เต็มรูปแบบแล้วเนาะโอ้สุดยอดเลย
ครับ พอดีว่าช่วงว่ามันเป็นโควิดช่วงโควิดเนาะก็เลยพักเงาเลย
แม่นบ่ครับ
ครับ
จำผมได้บ่เคยไปคุยกับป่าตอนอยู่เมืองเลยแล้วก็อยู่บางพุง
อ๋อครับครับ
คนนั้นอะธนา
ครับผม
เราเคยไปพอดีว่าจะซื้ออย่างมาฝากอยู่มันไม่มีของหาซื้อไม่ทันว่าเอ๊ะจะหาซื้ออะไรไปฝากป๋าดีเนาะก็เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
นึกว่าบูมานึกว่ามาหรือบ่มาแล้วพอดีเห็นมาอยู่
ไม่เป็นไร นี่เอ้ยยังนักแสดงเนี่ยมันขึ้นกับนี่อาศัยแต่กาแฟซะด้วย
แม่นบ่ครับ
นักแสดงเนี่ยมันแรงอาศัยแต่กาแฟนั่นแหละ
เป็นเสร็จตั้งแต่หลังโควิดมานี้คือคืนคือเก่าป่ะหรือว่าคนแน่นเหมือนเดิมไหม
แน่นเหมือนเดิมครับครับแน่นกว่าเก่าอีก
แน่นคือเก่าเนาะ
เพราะว่าคนบ่ได้เบิ่งโดน
แมน
คนขาด
ผม ไม่ได้ดูหมอลำมา3 ปีแล้วเนี่ย
ใช่โควิดก็3 ปีนะ
3ปีแล้วแมนผมก็เกือบ3 ปีแล้ว
มาเดี๋ยวหมอลำก็อด อยู่3 ปีเพราะว่าไม่มีงาน
เออผมก็ไม่มีงานอยู่3 ปี
และ3 ปีเนี่ยจะมาทำอะไร
<laughs> เออ
ได้ไปซื้องัว
เออ
ซื้องัวมาเลี้ยง
แมนแมนแต่ผมเห็นในคลิปเยอะ
ครับ
ซื้องัวแล้วก็มีเห็นลูกชายอ่ะ
ครับ
เออโอ้สุดยอดเลยนึกว่าจะไม่กลับมาเลยเด้ตอนนั้นที่ดูในไอ้คลิปนั้นน่ะ
ครับ
นึกว่าจะไปตลอดแล้วเด้อว่าสำหรับคิดในใจนะ
ก็ได้กลับมาเพราะว่ามันงานเป็นงานที่ตัวเองรักน้ำ
แมนแมน
สายงานที่ โอ้เห็นมาแต่น้อยก็เลยมันได้เรื่อง อยู่ในสายเลือดก็ว่าไปได้
ไอ้ ป่าเข้าวงการนี่มาจากปีตั้งแต่อายุจากปีครับ
ผมอยู่บ้านตั้งแต่น้อยนะผมแนวผมเป็นคนบ้านเดียวกันครับ พ่อดาบตอนนี้
โอ้เป็นคนบ้านเดียวกันคือคนบ้านไหนให้คนอยู่บ้าน
คนบ้านเดียวอยู่ บ้าน ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะอืม
บ้านนี้ก็อยู่บ้านนั่นเพิ่นก็อยู่บ้านนั่นยามเวลาเพิ่นซ้อมเพิ่นหยังก็
เออ
ย่างไปโรงเรียนก็ย่างไกลไปโรงเรียนก็ย่างไกล
เออย่างเห็นเพิ่นซ้อมอยู่นั้นตลอดเวลาบ่
ครับเห็นตลอดเห็นตลอดนี่นะ
เออครับครับ
บ้านมันก็เลยอยู่ใน
อยู่ในแบบมันแบบเห็นประจำเนาะ
จิตสำนึก เป็นประจำอยู่ในสายเลือด
สักวันเราต้องมา เป็นพระเอกหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
สักวันหนึ่งต้องมาเลยได้มาอยู่ในหมอลำสักวัน
<laughs> เออต้องอยู่ในมาอยู่ในวงการนี้เนาะ
สักวันหัวได้มาเป็นอันนี้เราผู้นี้ไปเฮ็ดคนไหว้น้ำเพิ่นอยู่สักวันเนี่ย
อ๋อทีแรกมาครั้งแรกก็มาทำปีจำปีได้ปะ ตอนนั้นมาเป็นคอนวอยตอนอายุกี่ปี
2534ประมาณนี้แหละครับ
34เนาะอืมตอนยังเป็นวัยรุ่นเลยเนาะ
ครับ 34 35ครับแม่น
เป็นวัยรุ่นอืม
วัยรุ่นมัน
เป็นวัยรุ่นเลยนะครับก็มาเป็นคอนวอยก่อน
วัยรุ่นประมาณ 15 16คนไหว้น้ำเพิ่นนี่แหละ
อืม
น้อยๆ
แล้วใครเห็นแววใครเห็นแววให้มาเล่นตลก
บ่อ้วนทั้งคนเลยเด็กน้อยฮะ พ่อดาบครับ
อ๋อพอไอ
มันเป็นเด็กน้อยคนไหวสิล่ะบัดนี้ยามเฮ็ดงานก็เว้าหน้าเว้าหลังล้อเขาหัวล้อหมู่หัวสินะ
อืม เออ คือเห็นแววแล้วเนาะ
บ้านมันก็เลย มันคือมึนเป็นแต่มึนแท้เพิ่นนี่นะเพิ่นว่า
เออครับ
มันก็เลยว่าเอาลองมันไปขึ้นไปเรียนนำครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยขึ้น
อืม
ไปย่างหน้าย่างหลังนำเพิ่นล่ะ ก็จากมื้อนั้นมาก็เพิ่นก็ให้ขึ้นไปเล่นตลอด
อืมครับ อืมโอ้สุดยอดเลย
แต่ก็กลาย คือดาบสอเราสิฝนเหล็กให้เป็นเข็ม
ปั้น <laughs> เพื่อนก็สอนเทคนิคอะไรต่างๆนะ
ครับ เพื่อจะฝนเหล็กให้เป็นเข็มเลย
อ๋อก็
ใช้เวลาโดนเติบอยู่
ใช้เวลาเดินนะก็อยู่มาประมาณ
ครับ แนวคนดิบเนาะแนวแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเด็กน้อยอยู่ซื่อมันก็เลย
อืมมันก็แบบ
คนมักเด็กน้อยมักม่วนนำก็เลย
แมน
ได้นำเพิ่นไว้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนเพิ่นก็สอนดี
เออ ครูพักรักจำด้วยอืม
ครับครูบารับจำครูบาอาจารย์บวชเพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นก็บอกเฮ็ดจังซั่นเด้อล่ะจังซี่เด้อล่ะ
เดี๋ยวนี้นี่ทีมงานของปฐมนี่ตลกนี่มีกี่ท่านเดี๋ยวนี้นะ ที่เห็นอยู่ คนใหม่มีมาเพิ่มบ่
ก็มีอยู่ครับก็หลายอยู่แต่ว่าแต่ก่อนนี่ตั้งแต่ครูบาอาจารย์มันเล่นมาแล้วก็บ่หลายดอก3-4 ท่าน
แม่นบ่ เออ 3-4 คนนะ
3-4ท่านครับมีโฆษกมีตลก
อืม
ตลกอยู่มันสองคนสามคนนี่ล่ะ
อืมครับ
แต่ก่อนบ่หลายตลก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายครับ
อันนี้ก็เพิ่งมายังไม่ถึงปีเนาะยังไม่ถึงปีเนาะ
ครับแม่นๆๆอ
ออกไปกี่งานแล้วครับตั้งแต่มากี่เดือน
อกมาจาก ออกมาจาก
ช่วงนั้นก็ฝนตกหนักเลยเนาะ
ก่อนเขาแม่น
ช่วงนั้นนะฝนตกแบบโอ้น้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วมแล้วก็งานมีปัญหาแน่น้ำท่วม
เออช่วงนั้นก็น้ำท่วมตลอดแม่นครับ ก็คุยกับ อบต.ไฝก็เพิ่งมาได้เข้ามาช่วงแล้วก็คุยกันยาวเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เจอนานแล้ว3 ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กับข้าว อันนี้ของวงเลยเนาะกับข้าวของวงเลยเนาะ
ข้าวของวงอันนี้โรงทานของแม่
อ๋อกับข้าว อ๋ออันนี้เพิ่นนำมาทำขาย
คุณแม่มาทำโรงทานเพื่ออาทาลูกเต้า
อ๋อมาทำโรงทาน อืม
มาเมียพ่อได้กินแล้วใช่ไหมล่ะ
<laughs>
มานี่บ่ผิดหวังครับทั้งหม่องอยู่หม่องเล่าหม่องกิน
อืม แมน
รู้ซะหน่อยมันเนี่ยก็ได้ ผมก็มาอยู่มา
นี่ก็บรรยากาศของอบต.
จากอยู่นี่เดี๋ยวอยู่ตอนนี้ก็หลายปีแล้วแม่เนาะ
ไฝ อันนี้คนก็ มาทำโรงทานทุกปีเนาะ
ครับฮะ
วันที่19นี่วัดนี้มา3 วงแล้วนะน่าจะ3 วงกับนี่วงที่3เนาะ วงแรกก็วันที่19น่าจะฝนตกนะผมไม่รู้ว่ามีใครมาหรือเปล่าวันมีไหมคนเยอะไหมครับ ไม่เยอะใช่ไหมน่าจะเป็นสาวน้อยหรือเปล่านะวันแรก19สาวน้อย ฝนตก ระเบียบนี่วันที่18คนเยอะอยู่เนาะระเบียบก็มี3 วง
คนมาหลายคนมาหลาย
มา3 วงเนี่ยวงที่3นะ อันนี้ของป๋านี่ขึ้นเวทีกี่ทุ่มวันนี้ครับ
เปิดวงเพิ่นจะ 3 ทุ่มธรรมดา
เปิดวงก็ขึ้นเลนบ่
เปิดวงมาตรฐานขึ้น3 ทุ่มตรง
3 ทุ่ม ที่ไอเซตตลกเนี่ย ตลกนี่แสดงปกติกี่ มีกี่รอบมี2 รอบ 2 รอบมันบ่
สองรอบครับ สองรอบสามรอบกับช่วงล่ำ
รอบแรก ช่วงลำก็มา
ช่วงล่ำก็มากไปเป็นฉาก
มาแบบ
แต่ว่า
ช่วงแรกประมาณกี่ทุ่มครับ
ตลกช่วงแรก ช่วงแรกประมาณ 4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มกว่าเนาะ
4 ทุ่มครึ่งครับ4 ทุ่ม ช่วงสองก็อยู่ประมาณ5 ทุ่มกว่า
4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าเนาะ แสดงว่าใคร
ไล่ๆกัน
จะดูตลกก็ช่วง4 ทุ่มกว่าแล้วก็มา5 ทุ่มกว่านะครับ ช่วงจบคอนเสิร์ตเนาะ จะเข้าช่วงลำพอดีแล้วก็ช่วงลำก็
ครับ ช่วงลำก็เรื่อยๆ
จะมีอีกเรื่อยๆตลอดทั้งคืนสุดยอดเลย อันนี้ก็ ป๋าอบต.ไฝของเรานะครับผมก็เป็น FC อบต.ไฝเลยติดตามมานานแล้วนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ เป็นคลิปที่เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณอบต.ไฝมากนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาแวะมาดูอยู่ครับ
โอเคครับตอนเย็นนั่งคุยกัน
เดี๋ยวจะไปติดพึ่งหน้าหาร
โอเคครับ
ถ้าแฟนให้มาดูนะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกันนิดหน่อยนะปกตินี่ถ้าเรามาร้องหน้าเวทีเนี่ยเขาจัดซื้อไหม
ธรรมดา ต้องซื้อครับ
ต้องซื้อเนาะ
ได้ยินข่าวว่าบางคณะก็ยอมซื้อ
เดี๋ยวนี้ต้องซื้อเนาะ เดี๋ยวนี้ต้องได้ซื้อด้วยนะครับ
แต่ว่าในบางคณะเขาเจ้าก็บ่ยอมซื้อเด้เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่จำเป็นแน่
ครับ
เพลงเขาแต่งมา หาลางเพลงเขาแต่งน่ะแต่งดีกว่าพวกเขาแต่งในเพลงในอันค่ายในค่ายก็มี
อืม แต่บางวงนี่ถ้าไม่ซื้อนี่ผมเห็นไม่มีเพลงฮิตก็มีนะอย่างวงหมอลำบางวงเนี่ยไม่มี
อา บ่มีครับแต่ว่า
<chuckles>
หนึ่ง บัดนี้เขาเอามาเฮ็ดแบบใหม่เอาเพลงเก่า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 เอามาเฮ็ดใหม่
เออ ครับ
เอามาเฮ็ดใหม่แต่ว่ามาเฮ็ดเรียบเรียงใหม่
แล้วถ้าวงประถมเนี่ยอย่างเรามาดูเราถ่ายภาพเราเซลฟี่อะไรนี่มีลิขสิทธิ์ห้ามไหมไม่ได้ห้ามเนาะ
ไม่ห้ามใครไม่ห้ามไม่ห้าม
อืมเราใครจะมาถ่ายภาพหน้าเวทีหลังเวทีถ่ายกับ
ครับ
FC ก็ได้อยู่ด้วยเนาะ
ได้ครับได้ได้ครับได้
อืม บางทีถ้าเป็นวงอื่นนี่กลัวเราจะไป เอาไปลงยูทูบกลัวไปทำลงเฟซลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลัวเนาะ
โอ้ถ้าไม่ถ้า
ลิขสิทธิ์เยอะอย่างงี้ใช่ไหมครับอืม
คือ บ่ถ้าบ่เสียหายบ่เป็นหยัง
เออถ้าไม่เสียหายเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ บ่เสียหายบ่เป็นหยัง
อันนี้ก็
เพราะว่าเขาก็มา
อันนี้ก็คือเป็นความคิดของอบต.
ต้องการมาแสดงต้องการมาแสดงให้คนดูอยู่แล้วนะ
ไฝนะครับ อืม ใช่เพื่อความบันเทิงเนาะ
ใช่
สิ่งที่ทางวงได้ก็คือค่าจ้างค่าอะไรมันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับจุดนั้นเนาะ
อา ก็ซึ่ง ก็คือ ได้แฟนเพลง
อืมได้แฟนเพลงเพิ่มขึ้นใช่
แฟนวงได้แฟนเพลงได้แฟนคลับได้ พ่อได้แม่ผู้เพิ่นสิจ้างไปช่วยบุญช่วยงานจั่งซี้ครับ
อืม อืมใช่ใช่ครับ
ก็เป็นจั่งซี้มาตลอดเดะล่ะ66ปีเดะครับหมอลำประถมเนี่ย
อืม
บ่แม่นว่าน้อยปี
66 ปีนะ โอ้แสดงว่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยด้วยเนาะ
ครับกลายครึ่งร้อยเด้
66 ปีตั้งแต่รุ่นพ่อของพ่อของพ่อดาบขึ้นไปเนาะ
66ปี ตั้งแต่รุ่นแม่มาครับรุ่นแม่
รุ่นพ่อแม่ของดาบขึ้นไปเลยเนาะ
พ.ศ. 2500บ่เพิ่นตั้งแม่เลาตั้งวงมาพ.
โอ้ 2,500 โอ
ศ.
้
2500 ตั้งวงมา
ครับสุดยอดเลย
จนเท่าปานนี้66ปีพอดี
อืมครับ อันนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศของหางเครื่องนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละหลังจากที่เราคุยกับป๋าแล้วก็ มาชมบรรยากาศของหางเครื่องนะมานั่งกินตำส้มพักผ่อน สำหรับคืนนี้นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันสำหรับวันนี้เล่นอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอยู่ที่วัด โพนชัยครับจังหวัดเลยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ นะครับผมเนี่ยสุดยอด ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับสำหรับวันนี้ ก็ใกล้เลยนะครับผมสำหรับเวทีของเราก็อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ตั้งมากว่า60 ปีแล้วสำหรับวงนี้นะครับ ก็จะมามอบความสุขให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แชมป์อีสานตัวจริงนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ